Lust before the wind. May the angel of the Lord pursue them.
And do the Harlem Shake.
Thy will be done, O light of light. I bless the glory of thy greatness all the day and through the darkness of this night. Thy rages have come down upon me, and thy fears have agitated me.
คุย อ่าก็สวัสดีกันด้วยครับผมเดี๋ยวขอแป๊บนึงฮะ โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ Gamer Caster ครับผมตอนนี้ เราอยู่ในเกม Garry's Mod เช่น เคยครับเมื่อกี้นี้ติดอ่างฮะมาวันนี้เรามาทำอะไรกันดีฮะ วันนี้เมื่อกี้คนเพิ่งสงสัยเห็นไปแล้วนะฮะว่าเมื่อกี้ผมใช้อาวุธในตำนานนะฮะของล้ำค่าในตำนาน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร What the fuck doing นั่นโอ้โหระเบิดอ่า ระเบิด อ่ามันเป็นระเบิดนี้ที่เองอ่ะนั่นนี่อะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย อ๋อ What the fuck happened โอเค ทำอะไรกันดีทำอะไรกันดีเดี๋ยวขอสักครู่นะฮะ เฮ้ยคุยอะไรกันมาไม่ชวนอ้วนเลยเว้ยเฮ้ยคนแก่อย่าเสือก ไม่เกี่ยวกับลือนะเข้าใจไหมทำไมอะมันเกี่ยวอะไรกับอัวอยากรู้เนี่ยอย่าเสือก นะไหมอีเด็กเปรตใครเด็กมึงไอเวนไอ้อืมพูดกันเบาๆหน่อยคนกำลังจะหลับจะนอนไอ้เหี้ยมึงใครวะไอ้สัสเอ้ยมาท้าต่อยกูอืม กูกำลังนอนหลับอยู่สบายใจเลยนะเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะกูกำลังก็นอนและนี่มันก็มาหากูใครก็ไม่รู้เป็นเกย์ใครก็ไม่รู้ไอ้เนี่ยไอ้นอนข้างๆเนี่ย อ้าว ไหนคุณบอกคุณคุณจะรักฉันตลอดไปไงใครรักมึงไอ้ตุ๊ด เฮ้ยเถียงอะไรกันเยอะแยะวะคนจะหลับจะนอน เราว่าเราพอเหอะนะ <laughs> อะไรของแม่งวะ มามันคู่เกย์กันใช่ไหมจัดไปวัยรุ่นเบส อ้าวไม่บินนะ <laughs> ดูท่านอนดิ ขอตังค์เหรอฮะขอตังค์พ่อแม่เหรอได้จัดไป ขอตังค์พ่อแม่ไปปิดตู้ใจคนไทยบินได้บินไป โอ้ไอ้นั่นแม่งจะกินอย่างไกลอ่ะ อ่ะลืมลืม ตู ตูมอะไรวะ ตูม ตูมอุ้ยเจ็บอ่ะตูมคว้างระเบิดไปแล้วตูมอืมตายวะโอ้กูตายกว่าเว้ย แล้วก่อนจะอยู่เดี๋ยวว้า เออ อ๋อเมื่อกี้ก็หลุดไปช่วงขณะครับครับ โอ้เมื่อกี้นี้ก็รับความสนุกไปไม่กี่คนนะก็ช่างมันครับผม ก็ไม่ได้อะไรอะไรมากครับผม <laughs> เฮ้ยที่ที่กูหายนี่ปล่อยเลเซอร์อยากเป็นสไปเดอร์แมน ถามหน่อยมันไปมันไปไกลได้ถึงไหนไหนเนี่ย เดี๋ยวลองเอานี่ไปดิ วิว แอะ ตกน้ำ โอเคนี่แหละ ก็นะฮะ เดี๋ยวจะปิดละ ขอจัดสักหนึ่งบทเพลง หนึ่งเสียงหนึ่ง hardcore เฮ้ย เออ มาวันนี้เรามาเล่นเพลง Harlem Shake มีตัวผู้หญิงไหม โอเค พร้อมกันพอดีเลย ต้องการอยู่พอดีเลย
Sorry, Freeman.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
เอาละครับผม สำหรับรายการ อ่าสำหรับรายการ Gamer Chapter ก็ขอจบไปเพียง กับบทเพลง Harlem Shake ครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว